หน้าฉ่ำผิวนุ่มสุดพลังต้องเซตนี้ มูสน้ำมันม้า ฟื้นฟูผิวให้ชุ่มชื้น ขับไล่ความแห้งกร้านและริ้วรอยออกจากใบหน้า โลชั่นน้ำตบน้ำมันม้า ปรับสมดุลพร้อมบำรุงให้ผิวเนียนนุ่ม รูขุมขนดูกระชับ ด้วยเนื้อที่เข้มข้นกว่าน้ำตบทั่วไป แต่บางเบา ซึมง่าย สามารถใช้แทนครีมในตอนกลางวันได้ Day and Night ครีมน้ำมันม้า ฟื้นฟูและบำรุงผิวแบบเต็มประสิทธิภาพ ให้ผิวฉ่ำไร้ริ้วรอย เนื้อครีมเข้มข้น ล็อกความชุ่มชื้นยาวนานแบบไม่เหนอะหนะ แนะนำมาก ๆ สำหรับคนที่อยู่ในห้องแอร์นาน ๆ บำรุงแบบเร่งด่วนด้วยทิชชู่มาร์กน้ำมันม้า เติมน้ำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นทันที พร้อมลดเลือนริ้วรอย มาร์กทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วลอกออกสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สุดท้าย Sleeping Mask น้ำมันม้า ตัวช่วยแก้ผิวแห้งกร้านสะสม ใช้ง่ายใช้สะดวก ทาแล้วนอนได้เลยไม่ต้องล้างออก เนื้อสัมผัสแบบเจล เบาสบายผิว แต่ชุ่มชื้นเต็มพิกัด ใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้ง สารสกัดน้ำมันม้าเข้มข้น ใช้ครบ boost ผิวฉ่ำเด้งใสไร้ริ้วรอยแบบติด speed